ค่ะพบกับช่องใบเฟิร์น Channel กันแล้วค่ะ
แล้วก็ช่อง กินน้ำแน่ใช่ไหมลูก วันนี้จะมาเนี่ยฮะพอดีพวกลูกๆ นักฟุตบอลแก่นนครนะฮะที่ได้ไปได้แชมป์ถ้วยกออยู่ กรุงเทพนะฮะอันนี้มาเลี้ยงกันนะครับ ก็เลย คุณครูท่านก็เลยชวนให้มากินด้วยนะครับ เฟิร์นก็เลยได้ กินชาบูนี่ฮะเด็กๆของเราก็มากินอย่างนี้แหละครับ อันนี้ Facebook นะครับไม่ใช่เพจนะครับเพราะเราจะไม่ลงเพจนะครับถ้าใครยังไม่ติดตาม YouTube จะไม่เห็นตัวเองนะครับในการกินครั้งนี้ ได้ยินไหมฮะ
ช่องอะไรครับนี่ช่องอะไรครับ
อันนี้ช่องใบเฟิร์น Channel นะครับ YouTube นะฮะ YouTube ถ้าใครยังไม่ติดตามนี่จะไม่เห็นนะฮะจะไม่เห็นตัวเองนะครับ ครับ <laughs> นี่นะครับของกิน อันนี้ช่องใบเฟิร์น Channel นะครับ
โอ้ยเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับ
ถ้าใครยังไม่ติดตามนี่จะไม่เห็นตัวเองในช่องนะฮะ เพราะว่าจะไม่เอาลงเพจนะเพราะว่าเดี๋ยวม.5 เขาจะอิจฉานะครับม.4 เขาจะอิจฉา นี่ครับจะกินไลฟ์แบบกันเนี่ย มึงเห็นว่าเขาได้ผู้ละ500 500เมื่อวานเหรอ อ้าวเตะบอลเนี่ย อันนี้ช่อง YouTube นะฮะช่อง YouTube นะฮะไม่ใช่เพจนะฮะไม่ใช่ไลฟ์ในเพจนะครับ
ช่องดังเขานี่ ช่องดัง
โอ้ยจักดังบ่ดังคนติดตามเป็นแสนอ่ะ
ใบเฟิร์น Channel
เออ
สวัสดีครับผมใบเฟิร์น Channel
ถ้าใครยังไม่ติดตามนะฮะจะไม่เห็นตัวเองในนั่นนะครับ
วันนี้เราจะมารีวิว
ครับ
หมูสไลด์
หมูสไลด์นะครับหมูสไลด์ที่รอนานมากนะครับ
นี่ครับนี่ครับ จิ้ม
กินดูสิ
มาม่าหวานนี่แล้วกันนะครับ
โอ้โห เป็นไงฮะรสชาติเป็นไงครับ
มาที่นี่เพื่อมากินมาม่าครับ
อร่อยมากครับ
ครับผม นี่ลูก
อาราม
ฝรั่งหัวใจไทยนะครับ
มาม่านี่กับมาซ้ำกันเนี่ยครับ
ฮะ
มาม่านี่กับมาซ้ำกันครับ มาม่ากับมาซ้ำกันครับ เขากี่โกงครับ
หมูสไลด์นี่ทาโดนโดนตัวเขา โอ้โหมันกินหรือมันยัดไปหนึ่งไหม
ค่อยกินน้ำไปลูกกัน
ไม่แข่งกินดีกว่ามั้งแบบเนี้ย นะครับกินไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวจะ นี่ฮะ นี่ครับคุณครูทุกท่านนะฮะที่ เชิญ ผมพ่อกับลูกให้มากินด้วยนะฮะ ถ้าคลิปนี้ถึง350ล้านวิวก็อย่าแจ้งปิด YouTube นะครับปิดช่องนะครับ กินนาดีเถอะวะ กินแบบแซ่บๆให้เบิ่งจักคำด้วยเอาแบบทรงแซ่บอีหลีได้เลย โอ้ยกินได้ผักบุ้งไหม นะฮะ น้องเฟิร์นนะครับ เดี๋ยวเราตั้ง กล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอ้ ไอทวนๆนะครับ ไม่ได้ครับ โอเคนะฮะ ตั้งกล้องไม่ได้เดี๋ยว ให้น้องเฟิร์นกินให้เรียบร้อยก่อนนะฮะ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะอันนั้นมาทีหลัง โอเค